สบายดีสบายเออสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่นอ้องกินมัลซาลีกับข้าวเลยพ่อแม่พี่น,นอ้องข้าวะตามภาษาพุทธเ่าเซาไหลเซา,ซานาเด้อลูกตาลอยู่ไกลอยู่ไกลมันกินน้ำตาลน้ำยายน้ำปลานําลุลูกตา,ยา,ยากล,ลาคิดยากมันยังกิกนเมื่อไหร่ดิบ่มีเงินมาเนีืมหอบเหลือ ม<จ>าได้กินกัน,กนเลยก,ก,กินข,กข่าวคับขัวไข่ตุ๋มไข่แดวนางศิลปะวอร์ซูปปังจากข้าวสมัยยังน้อยกินชอรี่กับข้าวผักแตงนาแตงให้แซบแ่บไหมว่ากัดอ่ะอันนี้ชิ้นย้อนอดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องอไปอ,อเมริกา สิลีขน้อยยังพูดอะไรได้เป็นยังมันนึกแก่นี่ยก็ลังมองซิเอาปอืมได้ขนาดแปดสิบหกก็ไม่เป็นไมนเป็นไรยัมม่ดไม่ได้ไปใช้จะดอกเพื่อนชวนไคำบุ้โกโกโนเพ่เชียงแหล บริกินน้ำเพลินคนกินผู้เดียวกินต้มไข่เรืบบรอสมุทรเสือพอละสวยดีดมา,จากจชกคเศแจ้งนัวชิบพักตระสีดอนอใช่ไหมข้าวอเมริกามาเป็นเสดีวันเท่าหรอ มีเจ้าหนึ่งอยู่ในเมืองเขาซื้อมากินตอนเขาอยู่เพื่อนดังนั้นอมันขึ้นสรีบ้านเราเลรีฟความมันก็ะจามาขายทีเดียวอืมาขายทีเดียวครับเงินนั้นตุนองเอามาตะกี้เองเป็นปะนองเกินตุนองเน่อตได้ก็ผูกยม่ก็ผูกกินเองครับผูกขายมันผูกเนี่ยมันบกกินครับว่ามันเป็นโบกเขาเปียกโบกโกมา บวกมักบดเสียวเนี่ยบกหมักไสดีข้าเนียวบกหมากเข้าวบบวบวเงินเนี่ยซื้อสามดอเนี่กินสองบันกับบวกเินเพียงหาเพีงหาคักหนึ่งอ่ะควรจะเพียงสี่คักเราขึ้นข้า่งหลังเนี่ยเงียนปละ ดีนดาดนี้วะยาเออมืนนอนใครจะ้บอเาผีอ,อน้บ,บนยันวงวะสงสัยหมื่นที่นี้วันจันทร์เืยวันจันทร์มันจริงวาเอาผีอ่ัากระดงนแบว่าบาจะลืม,มว,ว่าทิะบริบูรณในปฏิทินวันหนึ่งเพราะว่ายังการไปปกติ เป็นยังก็บ,บา่อบาะอะโอ้าของเขาก็มีวามพิเศษอ๋อมันนี้เลยหอดออกไปดอกไดแมงด้วยกันาเขียวงงงงโอ้แขนแถวนี้กนันดำดำเลยพาเดรไี่แมงจุจิแม่นคืูนเนี่ยนะพ่แม่เปนนองมันมันเป็นตัสีทองนะนะเ๋้ว อต้องจีเกียวกินกระแสบด้วยมันตัวใหญ่ได้ยุ่บ้านเศร้ามะขวากินด้่เจ้าเขาแต่ขาดอปกินหมดกลางอันค้าค้าคออย่างหมดแหลค้าบ้าาคอเศ้ากินเลยก็กินตัวนี้กินอืชอบเป็นมุส ไหนโมกินเสบได้เสบได้้เนีคือ่ะสิบพักต่อห้าดอนสี่ <4 S 2> ดอนสี่ดอเกาเก่าก็ห้าดอนแล้นะสามอนเก่าเก่าเออสามอนเกเก่า้อเข่าเนะจะมีขาสิบพักต่อสามดอนเก่าเก่ามีขาดแ๋วยวมานก็อ่อนเซลให้แล้วนีคว่คล้องดูดไหล่เอาเปยาดูดเนาะ ป็นยาเป็นยังรุดราคาอะไรกินออกไปคล่องสินคลองยังกระรุดราคาอยู่ไลยพอสิตก็ตัวเขาว่ามันก็ไม่เข้ามากมโหฬเลยวังเด้อเดือนเฉพาะเดือนเจ็ดมานี่รุดราคาหลายอย่างนจนชิมเม้นความรัฐบาลคนหมอกอู้แล้วคนต้องให้ราคาลดตรมมงมอยขื่อนราคาบอยเขื่อน,นาาร,ราคาเนี่ยไม่กายนะจะตั้งประเทศพระเจักจยุบมีการชี้รุ่ดราคาเขาเลยมันเป็นไปได้บห่หโอฬเลย เร้อนเหสัชยาดูราคาเว้ยพุทธเป็นลายดอน,น,นเนาะนพุทธีรานาดอนคนเห็น,หนขเขาส่งเข้ามาทึบเห็นเอาแพงเขากบได้ยังบ่แม,มนเขาลดการใช้จ่ายของฟอสซอนนี่แหละลดการใช้จ่ายนะซื้อนานซื้อหนึง่งแพงหลาย แต่ว่าไม่ใช่ขื้นเนเดืองเัิน,นเบียวนะเบี้ยวไฟนะโ้โหนะแต่ว่าเดืองบาเดืองยาเดืองห้านกิน,นดุด,ด,ด,ดอยู่พี่น้องร่างเฮื่อันยังขึ้นอืมม่น,น,น,นมจะขึ้นแท็กตัวนี้นะพันเท่าไของพ่อพันชองเลยขืนช่องถกปีหนึ่งพันตะกอนสามร้อยนอสี่ร้อย400อส่รอล่ารางเยืออได้ ที่หลอยปลายน้อยนึ่งนี่เกนมากเว่าจะหอดิสเป็ดอดหอดพันปลายต่อไปชิมปนองพันโอิอรคลายเงินจิบไปเมืองใหญ่แห่งแพงเบบซิกโกโบเบบนิวยองยกนี่อย่างสิบเบิงค่าแท็กดินปีนึ่งสิบปลายพันก็มีชิบสองพันก็มีแต่วจะดินนอดเย็หลายห้าพันก็มีโว้ยแบบเมากรุู่บา ก็ขายวีแชร์ก็ดีนยะเพราะเขาอยู่เป็นเรื่องพวกสมูอเขาแพงมีควาหมหูเหตุการ์งานมันก็แพงแต่ปีหนึ่งซาวพันก็นยังมีเนะาะกระตูนนันรอมายในเมืองไทยกะต่ายแพงก็เคยค่าแท็กดินพ่อแม่ไปลองซาวพันดอลลาร์ ืัอนี้เนอนตะเวนเลยเนี่ยนอนตะเวนอยู่พอบ่ไปยังนอนดัดแรงแต่ว่าเนอนตะเวนเอาตื่นเ่ลุสลายขวเลยนเ้าสามโมงตื่นเด้เวลาเวลาตื่นก็จะตื่นคือน้องมเปยัง 3:00นเครื่องก็ตื่นแตคูเบตื่นาางอนพเพื่อนก็าวตก่อนยังน้อยยังหนุ่มบ่ตื่นเช้าหนูคานอยู่นะอ้ย3:00เอาบอกว่าพี่น้องพี่น้อก็สินอนนะตันี้กินแล้วพี่นอนนอนเลยตะเนยืไปม เข้ามงกยังประันได้ค่ำเนี่ยพ่อแม่พป่น้นาปรึกษามาตรการมาแต่งานแล้วตามกันมาไปแปดโมงแมงเจ็ดโมงครึ่งด้วยแปดงไปมาหามงหามงครึ่ง,งมันกระยัน,นยตัดเต็น โจภูงเงียนมาไว้ยผักจ็คเหมือนผักตัวพ่บจาโอ้ยพยันบ่ถืดเลยเอ้ยว่ะผักผ่อนจะาองแม่บอกใค้ให้ถ้าเอน้ำแนวกับใบเห็ดเียสบายลูกกับใบยอกออกทวไมเฮ็ดอันตางี้ก่อนลืมมั้ โอ้ยก oh, ินปลาเนี้สิไปชักยาเออเผาเนี้คุ่มือแบบคู่ขาไปชักยากินเขาแล้วเขาให้ชักก่อนกินเขาเอาวฟังเขาแส้นไายรื่อเรื่อยม่แต่ลมกับลมกระค่ายยืดเดินี้เมื่อไปขึนลายลอยปลายลอยปลายสุด ต่การเปลี่ยนยามาเนี่ยดีไปน็นะหนึ่งน้องเราบริข้นหลายแต่ก่อนโอ้ยสองหลอยสามหลอลไดไม่บริขินแต่ในีักจากท่ายานี่มากับกินยานี่มาบ่ข้นนี่มาสาวกะแต่เก่าเก่าชีบลอยช่วยๆไปแน่นหนึ่งหก่ายลอยไปน้อยหนึ่งสาวสามชีบก็อโอเคแต่จริงดกเตอร์บอกว่า,วาลอยแปดซีบป,ปกติดตรว่า ถ้าไปรอยปริต์ังจากอัพตืว่ากินขขากินอาหารแหลก็เวีนนะรอยไปซิพอดีเลยเป็นแบบเป็นยังกีเด็กชักว่นนี้อ็ปเะชานี่ได้เดือนภาษีมันกระวานกินร้าลเนเลยก้อบวนไปได้ไหมจะข้อมวนปเนปเ็นไง ก็ในแดดแจ่มจนหดเวิดจนหดตุกกรีนประเทศบอลเรากไปแจก้งข่าแล้วเนาะตุกพีดกไปแจ้งพุ่นตุกพุ่นก็มาแจ้งพี่ตุกแถวอเมริกากับไปตุกประเทศลาวเล็กนอนขี้ดอกเลยเมยอยู่เพื่อนในบารายดอกเอาเชื้อมาในหลังนอนอบ่ไว ผมาบทำบริษัาาางานตอนนัเนเมื่อยละละเมื่อยกู็ำงานอนั่งนั่งลบริษัไปพี่น้อกเงินมาเลพนมาเงานเกิดเหตการณ์แเป็นสาเหตุที่เหตุนั่งยู่รอด้เป็นราจะมานั่งนั่งแล้วนีแะว่าเอาดำได้บ่าวนะเถ่าระเทงนาน สบายใจเจ้ะของดีนางมานอนอยู่ดูไว้านานอยู่ในเมกาสามสิบห้าปีแล้วพ่อแม่ไปเนหเหตุการตลอดไปแปลงไหน,นมมเมียผมเสามชั่วโมงสามิเเออเปดเก้าเอของงานอะไรพีเ่นเนี้พอเห็ุในเมกาเนี่ยแหละสามสิบห้าปีเต็มเต็มเปดเก้า เป็เก่าก็ได้เบิร์กที่ชงพรสเาหามาแจ๊กปีพี่นอ้องเข่าเวิร์กเข่าเวิร์รวมเบอร์ถึงไม่หมนสามสิบสี่ปีลนะเลยเนาะสามสิบสีเลยเป็ดเก่ามันก็ลายเจ้าเฮาลายกว่าเฮาเจ้าเข้าข่อนนั่นเดียว่ะได้แล้วสามสิบสี่ปีเขาคือมารู้เท่าเขาเข้าน้ำด่างเจ้าการ เจ้าเกาแปนะด่อเออน่ะเกิบเจ้าเางาเก้า,า, <92. S 1> า,าสิบเอนก้ิบเอ็ดเก้าสิบสองเนาอเนะเก้าสิบเก้าสิบสองเบป่ะเาเก้าิบ่ะก็เราเก้า 8, 9, 9, สิบปีเลยเก่าเขาก็ดินเจ้าสปีก่อนเคยงานเปเกาก้า สองปีก็เดินเจ้ากับเหตุเป็นปกติครับว่ามันประจำเหตกับอากาศยัง,งนาดนอยู่อปนนปกติแี่เหตุปกติแต่โงงานนี่นะาเาเหตุปกติชอบเจปีนี่แะปกติแต่แต่ก่อนเขาปกติเหตุเหตอยู่ดีครับสิบเดือนกสั้นสนปะีคร<อ>ับสิบเดือนเหตุโรงงานโดดเน่เมื่อยกลัวเมื่อยนะมันนะ ทำานมันหนักเลต้นะตงานยิบผ่ากันนักนักแข่งนางหลายบดีเงานนี้กระเบาอยู่เบาเว่านน,นอยู่แบบงานนิบผ่านนอนหลายมันจะเขียะคแข่งเดือดตรงแข่ง แกงไข่ขนมเห็ดเด้้องานนี้ผ่านกันนั่นนั่นเบูกินบอผูอยากิเ่าจะคืออะไรเด้ิเชากอยใช่แล้วมันบาดิตาได้วาหวานวันนี้หวนเลยี่เขาคือใครถือว่บ้ันปนไมาลาย ใช่เขาพอใจอืมอ,อ่อยเบิร์ตสองพักเข่าเบ,บิร์ตปั่นหน่อยหนึ่งเขากินได้ได้กว่านี้ขอแ้งแห้ง นสยินนยสเกหนียวโบวเนียวหักหวานบานอันนีเหรอเสรนะ็จแล้ให้เขาจน้ำตาลป่ะหวานเขาปูกใช้น้ำตาลแล้เขาจะบอกว่ามันกินหลายคนทีฟูรกินเลอวว่ามานีานน่ กินอะไรมันอยากโอเคพี่น้ <c oughs> องโชคดีเด้อพี่น้องไปโชคดีนางก่อนโชคดีมีแหง้ง <c oughs> อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนทุกๆนั้นๆเอฟซี FC, ทุกคนวา่าอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศเด้อพี่น้องเนาะขอมาขอบใจเด้อ